เตือนภัยระวังอย่าสแกน คิว อาร์ Code ดูดเงิน ท่านอาจจะได้รับความเสียหายสูญเสียเงินในบัญชีที่ผูกไว้กับโทรศัพท์มือถือได้ โดยมิจฉาชีพก็จะมีกลลวงนะครับในการส่งจดหมายไปยังบ้านของท่าน และแอบอ้างว่ามาจากส่วนราชการ หรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับ ทั้งในส่วนของการทวงหนี้หรือว่าเอกสารของทางตำรวจอัยการ ซึ่งเป็นเอกสารปลอมที่มีการทำขึ้นมาโดยมิจฉาชีพ และมี คิว อาร์ Code ให้ท่านสแกนเข้าไป ท่านอย่าหลงเชื่อนะครับ และข้อสำคัญก็คือเวลาไปที่ไหนจะสแกน คิว อาร์ Code อะไร เมื่อสแกนแล้วให้ตรวจสอบดูว่าแหล่งเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปนั้นเป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้หรือไม่ ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่ดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ อย่ากดเข้าไปเด็ดขาด เพราะท่านอาจจะถูกหลอกดูดข้อมูลส่วนตัว และหลอกดูดเงินในบัญชีธนาคารของท่านได้ ถ้าไม่แน่ใจอะไรก็สามารถแจ้งตำรวจท้องที่ไว้ก่อน หรือว่าโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ